สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปข้อความจากคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพฤศจิก ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยสิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่พลังงานสิบใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกข้อความจากคนรักเก่าขอดูพลังงานพื้นดวงชะตา ชาวธาตุน้ำสิบใบนะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่ใบแรก ความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จ The Sun ความสำเร็จ ความหวังข้างหน้าของคุณนะ มีพลังงานความโดดเด่น ความมีชื่อเสียง การโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองก็ได้นะครับ มีพลังงานของคนที่ดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ สามถ้วยนี้เป็นไพ่ของ Third Party เป็นคนที่ที่ช่วงนี้อาจที่ตกอยู่ในความรักความรักความสัมพันธ์ที่เป็นมือที่สามนะครับ เป็นไพ่ของ Judgment ผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำการหลุดพ้นแห่งจิตวิญญาณในตัวของตัวเอง การหลุดพ้นเพื่อเริ่มต้นบางอย่างให้กับตัวเอง เป็นพลังงานของพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นนะครับ เป็นไพ่แห่งการฝ่าฟันไปข้างหน้า เป็นพลังงานแห่งความเผชิญหน้ากับอุปสรรคกับปัญหาที่เข้ามาคุณจะสามารถฝ่าฟันกับปัญหาและอุปสรรคไปได้นะครับ ช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานของอารมณ์ที่ ขึ้นขึ้นลงลงหรือใจร้อนในช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานการที่เราอาจที่จะกลับมามีสติในตัวของเรานะครับ เป็นไพ่พลังงานของ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกก็คือหัวใจของเรา ถ้วยใบนี้เราจะมอบให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าให้กับคนที่รู้ค่า ตกอยู่ในตำแหน่งอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานการที่เราอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองและการกลับมารักตัวเองมากขึ้น การกลับมาดูแล การกลับมาเอาใจใส่ตัวของเราเอง The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรม มีไพ่พลังงานของการที่เราอาจที่จะทนกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมากับความอดทนกับสิ่งต่างๆของเรา มีไพ่ของ King of Pentacles เป็นการวางแบบแผนทางด้านการเงิน มีพลังงานการดูแลการเอาใจใส่คอย support กับคนที่คุณรักก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของพลังงานความพยายามและความทุ่มเท ความตั้งใจของคุณ มีไพ่ของสิบไม้เท้าเนี่ยอาจที่จะมีพลังงานความรับผิดชอบหน้าที่การงานที่เติบโตของคุณ ในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำก็ได้ หรือการแบกภาระต่างๆของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Queen of Pentacle เป็นไพ่พลังงานของราชินีถือเหรียญราชินีแห่งความมั่นคง ราชินีแห่งความมั่งคั่ง ความกลับมานิ่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณ ความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเอง การเหมือนมีไพ่พลังงานของคนที่คอยดูแลและคอยเอาใจใส่ที่ตัวของคุณนะครับ มีพลังงานของอนาคตอาจที่จะมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นพลังงานของคำอธิษฐานขอพรของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะ อาจที่จะมีพลังงานของการที่เราไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิฟังเทศน์ฟังธรรมหรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการตื่นรู้บางอย่างในตัวของตัวเอง การมีสติในทุกๆเวลาในทุกๆห้วงเวลาของเราก็ได้นะ เป็นพลังงานแห่งความมั่นคงการลงหลักปักฐานการสร้างรากฐานให้กับตัวของตัวเองนะ อ่า เป็นพลังงานแห่งการที่เราจะมองถึงอนาคตความหวังความฝันต่างๆของเรานะครับ เป็นไพ่ของความคงอยู่มรดกทรัพย์สิน อ่า ที่จะมีพลังงานของมรดกทรัพย์สินในช่วงนี้ อ่า ที่จะมี มีการได้รับมรดกบางอย่างในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำนะครับ เป็นพลังงานของไพ่แห่งการตัดโซ่แห่งพันธนาการ ความเป็นอิสระในตัวของตัวเองนะ อ่า ความเป็นอิสระการที่เหมือนมีพลังงานความเดินการเดินทางด้วยตัวของเราเองนะครับ เป็นไพ่ของไรโด เป็นพลังงานไพ่แห่งการเดินทาง การย้ายถิ่นฐานของเราก็ได้นะ กับ กับความมุ่งหวังในตัวของเรานะครับ อ่า มีพลังงานของไพ่เซลติคอส เป็นไพ่พลังงานของสิบใบนะครับ อ่า มีพลังงานของไพ่ใบแรก ความสดใส ความร่าเริง ความอบอุ่น ความสำเร็จของตัวของเรา การมองถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จในตัวของเราก็ได้นะครับ อ่า ช่วงนี้อาจจะมีการฝ่าฟันต่ออุปสรรคกับปัญหาที่เข้ามา มีพลังงานแห่งการที่หลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมต่างๆนะ มีพลังงานของ อ่า ที่จะช่วงนี้มีพลังงานของคนที่เก่าๆของคุณก็ได้นะ อ่า ที่จะรู้ถึงผลแห่งการกระทำผลที่เขาทำไว้กับคุณแล้วก็ได้ ใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นนะ อ่า หรือมีพลังงานช่วงนี้คนโสดอาจที่จะมีพลังงานของการพบเจอคู่คนที่เป็นคู่บุพเพนำพาพบเจอคู่คนที่เข้ามาคอยดูแลคอย support คอยสร้างอนาคตด้วยกันก็ได้นะครับ ของชาวธาตุน้ำนะ อ่า มีไพ่ของการที่เราอาจที่จะทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งอะกับอดีตที่ผ่านมา เป็นพลังงานแห่งการที่เราจะเข้มแข็งกับความรู้สึกต่างๆของเรา เข้มแข็งที่ตัวของเรานะ เป็นไพ่แห่งการที่จะพบเจอสิ่งดีๆในอนาคตข้างหน้าของชาวธาตุน้ำนะครับ อขอดูไพ่พลังงานของอดีตที่ผ่านมาก่อนนะครับ มีไพ่ของสิบเหรียญความมั่นคงความมั่นคงความที่มี การวางแบบแผนถึงอนาคตเงินเก็บทรัพย์สินเงินทองนะครับมีไพ่พลังงานของหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลก ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะมีไพ่แห่งการที่เราอาจที่จะอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมาเป็นพลังงานความรักสามเศร้าก็ได้นะครับการกลับมาดูแลตัวเองการกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของตัวเอง The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสการดูแลและการเอาใจใส่คุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้วอ่ะคุณดูแลทุกๆสิ่งทุกๆอย่างคอยพร้อมที่จะดูแลคอยพร้อมที่จะเอาใจใส่คอยพร้อมที่จะปกป้องก็ได้นะครับมีพลังงานของการ move on ออกมากับปัญหากับปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาที่ไม่ได้รับการเคลียร์ใจกับความรู้สึกต่างๆมีคนที่ถอยออกมากับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ได้กาลเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับเป็นพลังงานของ The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้น หรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาหรือมีพลังงานความลับกับสิ่งที่ผ่านมาก็ได้นะเป็นพลังงานการฝ่าฟันไปข้างหน้าด้วยแววตาที่เด็ดเดี่ยวราชินีแห่งสายลมกับอุปสรรคที่จะเข้ามาสักเพียงใดคุณจะสามารถฝ่าฟันต่ออุปสรรคไปได้นะ มีไพ่แห่งการที่คุณอาจที่จะเคยให้โอกาสกับคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังเคยทำให้คุณเสียใจไปแล้วไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วก็ได้นะ โอกาสมีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปนะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่ The World เป็น Major ใบสุดท้ายกับประสบการณ์แห่งการเรียนรู้เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นประสบการณ์ที่จะทำให้เราเติบโตไปข้างหน้าของเรา มันถามว่ามันยังมีบาดแผลในหัวใจอยู่ไหมมันยังมีบาดแผลในหัวใจอยู่นะมีพลังงานของ The Tower การจับได้ความโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้การน้อยใจกับความรู้สึกที่อดีตที่ผ่านมาความทุ่มเทและความพยายามในวันเวลาที่คุณทุ่มเทและพยายามทำเพื่อใครสักคนหนึ่งกลับไม่เคยหันกลับมาแคร์ในความรู้สึกไม่เคยหันกลับมาแคร์ซึ่งกันและกันในวันเวลาที่คุณเอาใจใส่เขาในวันเวลาที่คุณทุ่มเทเพื่อเขาเหมือนเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันคุณเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทให้มากกว่าก็ได้การกลับมานิ่งการกลับมาดูสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่ทำให้เราเสียใจทำให้เราผิดหวังเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่ ต้องทุกข์เองซะมากกว่าแล้วก็ได้นะครับเพราะมีพลังงานของผลวิบากกรรมต่างๆของเขาที่เขาทำไว้กับคุณอาจที่จะไปตกอยู่ในสถานการณ์ความเจ้าชู้ของเขาความไม่ได้เติมเต็มของเขาไม่มีใครที่ดีที่สุดเท่าคุณแล้วก็ได้ในสิ่งที่เขาไปเรียนรู้ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ได้นะครับมีพลังงานของ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ The Emperor นะชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมเป็นไพ่แห่งการที่เข้มแข็งในความรู้สึกก็ได้นะในวันเวลาที่คุณ move on ออกมาคุณอาจที่จะได้พบเจอคู่คนที่เข้ามาเติมเต็มเหมือนมีพลังงานของคนที่เป็นคู่กันและกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาในตำแหน่งอนาคตเป็นคู่คนที่อธิษฐานร่วมขอพรร่วมกันมา เป็นคนที่มีศีลที่เสมอกันเป็นคนที่จะเข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึกสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่ใช่ ที่ดีที่สุดให้กับคุณนะครับของชาวธาตุน้ำนะในวันเวลาที่คุณอาจที่จะ move on เข้มแข็งให้กับตัวของตัวเองแล้วกับอดีตที่ผ่านมาอดีตมันก็คงย้อนกลับมาไม่ไปไม่ได้อนาคตมันก็ยังมาไม่ถึงปัจจุบัน คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความอบอุ่นสำหรับตัวของเราเองการดูแลตัวของเราเองการเห็นคุณเห็นค่าในตัวของเราเองนะครับอ่า ขอดูพลังงาน ปัจจุบันนะครับข้อความจากเขาอ่าที่จะมีพลังงานของคนที่คิดถึงกับอดีตคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยดูแลเขาคิดถึงวันเวลาที่คุณเคย support เขาคิดถึงวันเวลาที่เราเคยทุ่มเทเป็นครอบเป็นครัวกันคิดถึงความพยายามที่เราเคยสร้างอนาคตสร้างรากฐานไปด้วยกันมีพลังงานความลับการปิดบังหรือมีพลังงานของคนที่น้อยใจกับความรู้สึกก็ได้นะราชินีพระจันทร์เนี่ยเป็นพลังงานการกลับมาดูแลตัวเองการเอาใจใส่ตัวเอง การ ดูแลรักษาตัวเองก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของการเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นที่ดี The World สิ้นสุดบางอย่างเพื่อเริ่มต้นบางอย่างให้กับตัวเองประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ ประสบการณ์ นะการเริ่มต้นใหม่หรือมีพลังงานของการวนกลับการวน เพื่อกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ก็ได้ถ้าคุณอาจที่จะมีพลังงานการที่ยังวนเวียนอยู่นะคนเก่าๆคนเดิมๆอาจที่จะยังตัดกันไม่ขาดยังวนเวียนในความรู้สึกในความรู้สึกต่างๆของกันและกันอยู่ก็ได้ เขาอาจที่จะรู้สึกถึงวันเวลาที่คุณดูแลเขาคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยเอาใจใส่เขาคิดถึงวันเวลาที่เราเคย สร้างครอบครัวไปด้วยกันก็ได้นะอขอดูพลังงานปัจจุบันนะครับข้อความจากเขาเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ เป็นไพ่พลังงานของ แปดเหรียญนะครับเป็นพลังงานของความทุ่มเทของเขาเขาอาจที่จะตั้งใจทำในหน้าที่ของเขาในสิ่งที่เขาจะต้องฝ่าฟันต่ออุปสรรคต่างๆของเขาเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่คิดถึงวันเวลาที่คุณเคยทำเพื่อเขาคิดถึงวันเวลาที่เราเคยดูแลคิดถึงวันเวลาที่เราเคยเดินร่วมทางไปด้วยกันนะ เป็นไพ่พลังงานของการเดินทางไปร่วมกัน นะอ่า The Chariot นะความอดทนความเข้มแข็ง เป็น The Chariot เนี่ยอาจที่จะเป็นพลังงานของคนต่างชาติหรือทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางทหารตำรวจได้นะครับมีพลังงานของ The Magician เป็นพลังงานของผู้รู้อาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์ก็ได้นะอ่าเป็นพลังงานของผู้รู้นะครับเป็นพลังงานของคนที่ ให้คำปรึกษาแก่คนอื่นก็ได้นะครับหรือมีพลังงานของการที่เราอาจที่จะมีพลังงานของความมีเสน่ห์ในตัวของ ตัวของเขาก็ได้นะอ่าเขาอาจที่จะเป็นพลังงานของความมีเสน่ห์ในตัวของเขาความมั่นคงต่างๆคิดถึงวันเวลาที่เราเคยเป็น เคยสร้างอนาคตด้วยกัน เคยวางแบบแผน เคยพูดถึงเรื่องอนาคตต่างๆกันและกัน อยากกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เดทจบเลิกลาเพราะไม่ไม่ไม่ เป็นไพ่พลังงานของจบนะ อาจที่จะมีพลังงานการที่เขาอาจที่จะรู้ถึงสัจธรรมแห่งความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ เขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่ต้องทุกข์กับความรู้สึกกับการกระทำของเขาเองแล้วก็ได้นะ ในวันเวลาที่ไม่มีคุณ ในวันเวลาที่คุณเดินจากออกมากับเขา ในตอนนี้เขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่ คิดวกวนสับสนในตัวของเขาดีแฮงแมนเนี่ย เอ่อ เขาอาจที่จะคิดถึงคุณอยู่ อยากติดต่อกลับมาพูดกลับมาคุย อยากกลับเข้ามาชัดเจนในความรู้สึกกันอีกครั้งหนึ่ง อ่า ที่จะมีการทำในสิ่งต่างๆที่เขาชอบในสิ่งที่ต่างๆที่เขาหวังถึงอนาคตในตัวของเขาก็ได้นะครับ อ่า โอกาสมีไว้ให้คนไขว่คว้านะ โอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่า หรือเขากลัวคุณไม่ให้อภัยเขาหรือเปล่า เพราะกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณ การเดินหน้าไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้นะครับ The Tower การจับได้ การโป๊ะแตก ความรู้สึกที่พังไปแล้วนะ มีไพ่พลังงานของ Queen of Coin เป็นพลังงานการเห็นคุณเห็นค่าในตัวของตัวเอง ถ้ากลับเข้ามาไม่ได้ชัดเจนในความรู้สึก ซึ่งกันและกันคุณก็อาจที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเคยทำให้เราผิดหวัง เคยทำให้เราเสียใจ เคยทำให้เรา เจ็บก็ได้นะ อ่า ที่จะเป็นพลังงานของ Judgment เนี่ย เป็นพลังงานการหลุดพ้น เพื่อเริ่มต้นบางอย่าง หรือเขารู้ถึงผลแห่งการกระทำ การกระทำของเขาแล้วก็ได้ อยากกลับเข้ามาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง มันเหมือนมีพลังงานความที่ เขา อยากกลับเข้ามาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของความจริงและชัดเจนไปด้วยกัน เขารู้ รู้ เป็นเหมือน คนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน ในวันเนี้ย วันเวลาที่ไม่มีคุณแล้ว เขาคิดถึงนะ เขาเป็นฝ่ายที่คิดถึงกับความรู้สึกต่างๆในตัวของเขาเองแล้วก็ได้นะครับ อ่า หรือมีไพ่พลังงานของคนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้ คนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้ ที่จะเข้ามาในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำนะครับ หรือคุณอาจที่จะยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครหรือเปล่า เพราะยังเคยมีบาดแผล ยังเคยผิดหวัง ยังเคยเสียใจกับความรักกับสิ่งที่ผ่านมาก็ได้นะ อ่า อาจที่จะมีพลังงานการที่คนเก่าๆ คนเดิมๆ อาจที่จะกลับเข้ามาปรับความเข้าใจ เคลียร์ในความรู้สึกติดต่อกลับเข้ามาพูดกลับเข้ามาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะคุณคือคนที่ ดูแลเขาดีที่สุด คุณคือคนที่เอาใจใส่เขาดีที่สุดนะ อ่า เป็นไพ่แห่งการที่ อยากกลับเข้ามาขอ การเริ่มต้นกันและกัน กลับเข้ามาปรับความเข้าใจกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของชาวธาตุน้ำนะ อ่า แต่ตอนนี้มันก็อยู่ที่คุณว่าคุณจะให้โอกาสกับเขาหรือเปล่า เพราะมีไพ่พลังงานของราชินีถือดาบ อ่า กับโอกาสต่างๆเนี่ย คุณจะเป็นคนที่จะชัดเจนกับความรู้สึกต่างๆ การเหมือนเขามีการกลับมาคิดบางอย่างในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งนะ อ่า ขอดูพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์กับคุณกับเขานะครับ เป็นไพ่ของสิบถ้วย ที่จะยังเป็นครอบเป็นครัวกันอยู่ยังอยากที่จะกลับเข้ามาเป็นครอบเป็นครัวเดินหน้าเข้ามาหาคุณนะ The Empress คุณคือคนที่ดีที่สุดคุณคือคนที่เอาใจใส่เขาดีที่สุดอยากกลับเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกันในตอนนี้นะที่จะมีพลังงานของ The Magician The Emperor Judgment ไพ่สิบไม้เท้าเขาอาจที่จะฝ่ายที่เสียใจกับความรู้สึกในวันเวลาที่คุณหันหลังให้กับเขาแล้วเขากลับมาคิดกลับมาทบทวนวันเวลาที่เคยอบอุ่นด้วยกันมีพลังงานของไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่จะมีการตื่นรู้บางอย่างในตัวของเขานะที่จะกลับมามีสติไม่มีใครที่เป็นคู่เขา ที่เติมเต็มความอบอุ่นได้ดีที่สุดเท่าคุณแล้วนะครับการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนบางอย่างของเขา หรืออาจช่วงนี้ชาวธาตุน้ำอาจที่จะไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตก็ได้นะครับเพราะมีพลังงานของไพ่พระ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือไพ่ The Hermit ขึ้นมาเนี่ยอาจที่จะไปเติมน้ำมันตะเกียง นะ มีไพ่แห่งการที่ เขารู้ถึงผลแห่งการกระทำสำหรับคนโสดอาจที่จะมีพลังงานแห่งการพรหมลิขิตนะบุพเพนำพาพบเจอคู่อธิษฐานขอพรร่วมกันมา นำทางให้เราได้มาพบเจอ นำทางให้เราได้มาเป็นครอบเป็นครัวกัน พบเจอคู่คนที่พร้อมที่จะฝ่าฟันต่ออุปสรรคพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาไปด้วยกันพร้อมที่จะดูแล กันไปตลอดนะอ่าเป็นพลังงานของความที่ มั่นคงกันและกัน อ่าจะดูถึงความ ที่ ทุ่มเทให้แก่กันและกันนะครับอของชาวธาตุน้ำนะอขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำ เป็นไพ่ของ Knight of Swords นะที่จะมีพลังงานของการที่ ยังมีอารมณ์ร้อนใส่กันก็ได้นะ ของคนเก่าๆคนเดิมๆยังที่ยังมีความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันขอโอกาสแห่งการเริ่มต้น Queen of Swords นะครับ อ่า เป็นไพ่พลังงานของความพยายาม อุปสรรคต่างๆ คุณจะสามารถฝ่าฟันต่ออุปสรรคกับปัญหาต่างๆ ด้วยตัวของคุณนะ เป็นไพ่พลังงานของ Knight of Wands การเดินทาง ที่ยาวไกล การเดินทางที่เราจะเป็นคนที่ทุ่มเท และพยายามเดินไปข้างหน้าด้วยใจที่เข้มแข็งของเรา เป็นพลังงานแห่งการรอคอย เป็นพลังงานแห่งการความหวังกับสิ่งต่างๆ ความหวังในอนาคตของเรา ความหวังที่จะมีเงินเก็บมากขึ้น อนาคตที่ เข้มแข็งมากขึ้นก็ได้นะ เป็นไพ่พลังงานของ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟ เป็นไพ่ของคนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ ความที่ active ตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ เป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่ตั้งใจทุ่มเทอะไรแล้ว คุณจะทุ่มเทให้กับสิ่งต่างๆที่คุณทุ่มเท จากสิ่งต่างๆที่คุณโฟกัสนะครับ เป็นพลังงานของความขยันในทุกๆวัน ความทุ่มเทในทุกๆวันนะ เป็นพลังงานแห่งการวนกลับการหวนคืนสอง สองเหรียญความชั่งใจกับความรู้สึกในช่วงนี้ก็ได้ เป็นพลังงานของ กาลเวลานะ กงล้อแห่งโชคชะตา Wheel of Fortune มีพลังงานของ King of Cup เป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของการที่มีคนที่อยากที่จะกลับเข้ามาถือในความรู้สึกอยากวนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ อ่า มีพลังงานของการที่ มองถึงอนาคต Judgment นะ อ่า เก้าถ้วย The Hierophant นะครับ อ่า มีพลังงานของ อ่า ที่จะ วันเวลาต่างๆเนี่ย กาลเวลานะ มันอยู่ที่วันเวลาและสิ่งต่างๆ วันเวลาที่เราทำ เราจะ กำหนดไม่ได้ว่าเราจะได้พบเจอกับคนที่ใช่เมื่อไหร่ ว่ากับคนเก่าๆจะย้อนกลับมาในวันเวลา เมื่อไหร่ ในวันเวลาที่เขาตื่นรู้บางอย่างในตัวของเขา ในวันเวลาที่เขาขาดคุณไป ในวันเวลาที่เขาเสียสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเขาไป จะมีไพ่แห่งการย้อนกลับคืนมา การกลับมามีสติ บางอย่างในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ หรือการหลุดพ้นบางสิ่งบางอย่าง การหลุดพ้นเพื่อเริ่มต้นบางอย่างให้กับตัวของตัวเองก็ได้ นะ เป็นไพ่พลังงานของความอบอุ่นของคุณ อยากกลับเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อกันและกันอีกครั้งหนึ่ง ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ของชาวธาตุน้ำนะ อ่า หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ